ที่ทุกคนวันนี้ก็ผมมีอย่างไรเนาะได้มากินจุอันตับแล้วก็สิ้น แล้วก็อย่างยอเยอะหลายแนวเนาะเออกินยุกกลาง
จุซอยจุ
กินยุกกลางน้ำซองเลยมาเบิ่งว่ามันจะกินแซ่บขนาดใดแล้วก็ได้บรรยากาศขนาดไหนเนาะมาติดตามเลยเอากิน
มาเด้อ
ลองมาเด้อ
อ่า
ลอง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 
ลองเบิ่ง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 
อันนี้สามสิบกีบได้ดิเด้ เอ
สามสิบกีบพันตับเด้อ
อพันตับพันตับ อ่ารถพี่น้อง
อ่า
อุ้ยรถนี่มาเด้อมาเด้อกินน้ำกันเด้อกินน้ำ
เอาแซ่บๆเด้อ
มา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 
กันเด้อมามามา
ขออภัยเด้อผู้ใดที่บ่กินดิบเด้อ
มามามาเด้อมาเด้อ
คุยรถคุยรถ
นี่นี่
นี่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 
ใส่ อืมโอ้มามามาจ้ำจ้ำจ้ำ อืม
แซ่บแซ่บแซ่บ
เลือกเอา
นี่งับไปรถนี่
เยอะเยอะ
อืม
แซ่บแซ่บ แซ่บแซ่บแซ่บ อืมอืม ซีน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 
แจ่งเด้อเนาะ
ซีนซีนจ้ำจ้ำจ้ำ
อืม
อืม พักพักพักใส่พักพัก
อากาศกำลังดีตอนนี้
อืม
บ่บ่ฮ้อนแล้วก็บ่หนาว
อืม
อากาศดีวิวธรรมชาติ
สุดยอด เบิ้งทางซ้ายข้างหลังสุดยอดเลย มันนี่ก็ได้แขกครับเชิญมา มากินน้ำกันเนาะมาต้องซีเมืองเนาะ อ่าท่านหมีท่านวงเดือนแล้วก็ท่านใต้เนาะมื้อนี้ก็เต็มที่เลยเพิ่นว่าแซ่บหลายเอาสิลองป้อนนะอันนา ให้ตายเฮาลองเบิ่ง จ้ำจ้ำนี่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 
อืมคุยคุยรถ
นี่ เฮือบเห็นบ่โอ้ครับขนาดเลย เอา
เอาใจ
ตามเอาไปเลย อุ้ยจังตีแหละ เอ๊บเอ๊บเข้าไป เข้าไปเลยมามามา เอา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 ไหน
ที่ตอนง่ายๆเอามามื้อเช้านี่
เอาเอาเอาไหน
ข้างงอตัวหนึงเด้อ
สดเลยพี่น้อง
มา หักอะไรโอ้สุดยอดเลย จำก่อนจำก่อนจำจำ จำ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 
มันนี่ขาดหวกน้ำเนาะเพิ่นติดภารกิจ
อืม
เพิ่นบ่ได้มาน้ำมื้อนี้
แขกรับเชิญใหม่เขาเนาะเขตเมืองเวียงเนาะ
พวกพวกดำข้านเมีย
อืม
ข้านดังไฟยุกรรมให้เมีย
เออ
คุยรถ คุยมาโล
เด้อพระออมเด้อพระออมเด้อเด้อ
อืม
อ่า
ที่แม่ซูซี่ได้บ่
อืม แซ่บแซ่บแซ่บ
อืม
อืม
เดี๋ยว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  มา โอ้แซ่บหลาย พักเนาะบรรยากาศเนาะเดี๋ยวอาบน้ำไปเลย อาบน้ำกันอาบน้ำกัน
สบายขนาดเลย อาบแล้วก็กินกินแล้วก็อาบ
อืม
เดี๋ยวพาตัดเข้ากับตัวนี้เลยพากระเป๋า
ครับ
โอ้ มีมีนกมีนกแอ่นอีกอ่ะ
โอ้ เออเถอะ กินต่อกินต่อ
ไปลองกันเลยเด้อ
กินต่อกินต่อ
มาเด้อพี่น้อง
มาเบิ่งนี่เบิ่งนี่เบิ่งนี่อาบน้ำมาแล้วก็กินต่อรถ
เอามา กัดเป็นหน่วยรถนี่นะ
อืม
มาละพี่น้อง
อืม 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 โอ้ก็ ก็ดีก็ดีใจที่ว่า เอฟ ซี ติดตามพวกเขาเนาะก็คลิปนี้ก็ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ทาง YouTube และเพจพวกเขาเนาะบ๊ายบาย